ผิดที่ว่าแม่นตนของตนนั่นน่ะ ขึ้นเป็นขึ้นไปขึ้นมาว่าแม่นตนแม่นโตอยู่ตลอดเวลา เมื่อเห็นจังที่แล้วมันออกจากภพจากชาติบ่ได้ ความเห็นนั่นนี่แหละพาผูกไว้ มาเป็นตัวเฮาเป็นตนเฮา เอื้อนว่าภพชาติเกิดขึ้นเพราะความเห็นผิด โดยการเข้าไปยึดมั่นสำคัญว่าเป็นตัวของตน ก็เลยบ่ปล่อยบ่ว่างเท่าตัวเด็กเองนั้นเหนียวเขา บ่ปล่อยบ่ว่างดังนั้น พระ พระอาจารย์มันพระอาจารย์สาวพระอาจารย์เพิ่นจะว่า ให้ให้แก้ให้ตกแก้ ความปฏิบัตินะ แก้ว่าบ่มีโตมีตนของเฮานะ ที่ว่ามีนั่นความเห็นของอวิชชา ว่าตนกูของกู เมื่อเห็นเป็นจังสั้นแล้วมันก็เลยเอาภพเอาชาติไปตาย ตายเอาไปนำ เมื่อตายแล้วมันเกิดภพเกิดชาติใหม่อีกได้ง่ายๆเพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักบ้าง ชาติ มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างนั้นพระเจ้าเป็นจังสร้างหาบ้า ญาณัญจะปนาทัศนังอุทปาธิ ญาณได้เกิดแก่เราแล้วว่า ความหลุดพ้นของเรา ไม่กลับกำเริบ หลุดพ้นจากหยัง มีความเกิดเห็นหลุดพ้นว่าบ่แม่นตัวของเฮามันเอง ที่เป็นอยู่นี่เป็นกองสังขารละล่า ก็เลยบ่มีอวิชชาหุ่มห่อ ก็มันมันมันมีอวิชชาหุ่มห่อก็เพราะว่า มันเชื่อว่าอวิชชานั้นเป็นตนของตนมองเห็นร่างกาย ว่าเป็นตนเฮา เป็นตัวเฮาแท้ๆ ก็เลยรักตัวกลัวตาย เมื่อเห็นอย่างนั้น อันนั้นล่ะ พาให้เกิดภพขึ้นมา ภพทั้งสามนี่ ภาวะอันว่าภพ ภาวะ หนึ่งกามภาวะ มีจิตของอยู่กับกาม ดังนั้นต้องปิดออกให้มันขาด คล้องอยู่กับกามสอง ติดข้องอยู่กับรูปกายตัวตนของตนนี่ว่าเป็นของตน เมื่อว่าเป็นตัวของตนก็เลยไปบ่รอด เพราะว่าตายลงไปมันเป็นตายแต่กายนะ มันร่างกาย มัน ตายได้ แต่จิตนั่นมันไม่ได้ตายได้ มันขึ้นมา จิตเฮา เมื่อจิตมันขึ้นมามัน ก็เลยห่วงร่างกายเนี่ย ก็เลยเอาไปน้ำอ่ะ ย่าได้เอาไปน้ำร่างกายนี่ สลัดตัดทิ่ม เพราะว่ามันที่พาเกิด ชาติใหม่อีกต่อไป กามมาภพหนึ่งรูปภพหนึ่งอารูปภพ สิ่งที่พาเกิดนะ ญาณัญจะปานาทัสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติ ความหลุดพ้นของเรา ไม่กลับกำเริบ หลุด ด้วยการปล่อยว่างทางใจ บ่ได้กลับคืนเอาอีก เป็นการระวัง ระวังในการปฏิบัติธรรม ระวังว่า บ่ได้ยึดเอาวันใดมันเป็นตัวเป็นตัว เป็นของตนเจ้ากัน บ่มีอันเจ้ากันเจ้ากันว่าที่เป็นตัวตนของเฮา เมื่อเห็นจังท่านอยู่ตลอดเวลาแม้ในสมาธิก็ตาม คืออยู่นอกก็ตาม ให้เห็นว่า เป็นการ ที่เฮาว่าแม่นตัวเฮานี่มันบ่แม่นเจ้ากัน ดังนั้นเฮาสวดมนต์ยามมื้อแลงยามมื้อใดก็ตาม เพิ่นจะว่าเรา มีความแก่เป็น ธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ ให้ระวังคำว่าเรานั่น มันหยุดได้เลย แม้ในความสวด มันก็หยุดแล้ว เรามีความแก่เป็นธรรมดา ให้ถอนออกว่า สังขารนี่ไม่ใช่แต่ตัวเรานะ เป็นของที่จะต้องได้ตาย ได้ตายแท้ๆเพราะว่า เกิดมาแล้วต้องได้พบกับความตาย ดังนั้น เมื่อเอาว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดานะ มันยึดแล้วความว่าว่านั้น อุปทานนะ ว่าแม่นตัวเฮานะ สวดได้ยินมันกับบ่ปล่อยอยู่คือกัน ต้องเปลี่ยนว่าสังขารนี่ไม่ใช่ตัวเรา ที่จะต้องได้แก่ได้ตาย เมื่อความแก่ความตายเป็นสังขาร นั่น เขาเห็นอย่างนั้นความ เอาภพ ไปนั่นบ่ จึงได้ คำว่าภพของเราบ่มี เพราะว่าเขาต่อยปล่อยว่างแล้ว ปล่อยว่างแล้วว่าบ่แม่นตัวเฮาบ่แม่นของเฮา ในในภพทั้งสามนี่ ภพทั้งสามหนึ่งกามมาภพ สองรูปภพ รูปร่างกายตัวตนนั้น เป็นภพอ่ะ สามอรูปภพ คำว่าอารูปภพนี่ได้แก่ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันนี้ เป็นอาภพ อารูปภพ เป็นภพคือกัน ไปคือกันไปน้ำกัน เมื่อเฮาตาย ต้องถอนออกว่าบ่แม่นตัวบ่แม่นของเฮา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันนี้เป็นอารูปภพ บาดนี้ เมื่อยึดมั่นว่า เป็นภพ เป็นชาติ มันก็ไปน้ำ ไปเกิด เมื่อมันไปเกิดแล้วมันก็ได้ ได้ตายอ่ะ มันเป็นอย่างจะได้ตาย เพราะว่าไปเกิดมันจะได้ตาย ที่ที่ห้ามตายนั่นคือบ่เอาภพไปน้ำ เพิ่นจะว่า ญาณัญจะปนาทัสสนัง การเห็นด้วยญาณ ของเราไม่กลับกำเริบ ด้วยว่า ความเกิดอีกจะไม่มีเมื่อตายแล้ว เมื่อมัน ตายแล้วมันไปเกิดอีกเพราะไปยึดมั่นว่าตัวเรามีอยู่ ไปติดของอยู่ในกามหนึ่ง ไปติดของอยู่ในรูปภพหนึ่ง ไปติดของอยู่ในอารูปภพได้แก่เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ทั้งที่นี่ พามาเกิดแท้ๆดังนั้นถ้าผู้ใดยังบ่ปฏิบัติได้ โอ้ไปตายเมื่อค่ำเมื่อคืนหรือเมื่อใดก็ตาม มันจะเอาภพไปนำทั้งหมด ขึ้นมาเกิดอีกโดยไม่ต้องสงสัย การขึ้นมาเกิดนั้นเพราะจิตมันบ่ตายครับ มันห่วงอยู่ตัวตัวจิตใจ ดังนั้น ญาณัญจะปนะทัสนังอุตปาทิอกุปาเมวิมุตติ ความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ คือว่าหลุดพ้นนะหลุดเลยบ่ได้กลับคืนไปยึดเอาไม่ ว่าเป็นตนกูของกูอีกได้ ระวัง ระวังทางใจ จะว่าแม่นตนกูให้เห็นว่า เป็นสังขารที่ปรุงแต่งมาบ่แม่นตัวเฮา ดังนั้นการสวดว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ นั่นเป็นความจริงอยู่ แต่ว่าบ่แม่นความตาย อันว่าความแก่ความตายนั่นบ่เป็นของเฮาจักกันให้เห็นว่า เป็นคำของที่เฮาสวดไว้ซื่อๆ แต่ที่จริงแล้ว ความเกิดความแก่ความตายเป็นของสังขาร เมื่อมันเป็นอย่างนั้นแล้ว ภพชาติกับแม่นสังขาร ร่างกายเฮานี่แม่นสังขาร ฉะนั้น พระโมคคัลลาช จึงมาถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าพเจ้า ฮักตัวกลัวตายเป็นอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าว่า เพราะว่าความฮักตัวกลัวตายนั่นน่ะมันจะเกิดภพเกิดชาติใหม่ต่อไป ดังนั้น ความจะ หลุดพ้นจากความแก่ความเกิดความตายนั่น ต้องเห็นว่าสัตว์ทั้งโลก เป็นของสูญเปล่า เป็นของบ่มี ที่เห็นว่ามีนั่น เพราะเข้าใจผิด เข้าใจผิดเอาเองว่าเป็นตัวเป็นตนของตน เมื่อพระโมคคัลลาชได้ฟังดังนั้นแล้ว ก็นำไปปฏิบัติบุเกินเจ็ดวันแล้วก็บรรลุพระอรหันต์ มันนั่นง่ายนี่นะ แต่บ่ท่านมันก็บ่ได้บรรลุแล้วมันบ่ปฏิบัติ มันปฏิบัติให้ว่าง ว่างมาว่าแม่นตัวเน่า ทิ่มใจ กองสังขารพูดแต่งมา เห็นเป็นกองสังขาร จังว่าเรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ที่คำว่าเรานั่น ให้ละเสียว่าเรานั่นให้ว่ากองสังขารนั่นล่ะ ที่มันตายบ่แม่นตนเขาตาย มันจะได้ออก จากการยึดมั่นสำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนของตนได้ เอาอยู่จากท่านบ่แม่นเฮ็ดเล่นๆนะ คำท่านไปบ่รอด มาฟังแต่ความเบาซื่อๆแล้ว มันบ่ประพฤติตาม เรามีความตายเป็นธรรมดา มันว่าแม่เราตายอยู่บ่แม่นสังขารตายได้ ให้อดว่าสังขารผู้เป็นผู้ตายบ่แม่นเราตาย เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว ต้องจื้อไว้กับใจเพื่อปฏิบัติว่า บ่แม่นตัวเฮาที่ตายนั่น แม่นสังขารเป็นผู้ตาย เมื่อเห็นอย่างนั้นแล้ว ความเกิดมาชาตินี้ จึงเป็นชาติสุดท้ายของเรา ความเกิดมาเป็นโตเป็นตนนี่ เป็นชาติสุดท้ายของเรา เพราะว่า ความเกิดอีกจะไม่มี เมื่อความเกิดอีกบ่มีเขาจะเชื่อมั่นว่าเขา ปฏิบัติสำเร็จแล้ว ดังนั้น นัตถิ ทานิ ปุนัพพโวติ พระพุทธเจ้ากล่าวว่า เราไม่มีภพ จึงเกิดอีกไม่ได้ เมื่อตายเป็นตายครั้งสุดท้ายในชีวิตที่เกิดมานี้ เพราะเฮาบ่ได้เอาภพไปนำ ปุณพโวตินัตถิทานิปุณพโวติ คำว่าภโวนั่นแหละเป็นภพ เมื่อไม่มีภพ จึงหาเกิดอีกไม่ได้